เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็แวะมาเล่น Dead by Daylight กันนะครับผม <laughs> ก็มีเวลาก็โฉบๆมาเล่นกัน สักนิดเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมขอ อนุญาตเซต สักนิดนึงเนาะ โอเคครับมา วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น Survive เหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่ามีเวลาจำกัดเนาะ <laughs> ในการ stream โอเคครับผมมา วันนี้เราก็ เป็นเปิ้งหมินเนาะเหมือนเดิมครับผมไป เข้าห้องรอดีกว่า สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ <laughs> ขออนุญาตรอห้องสักครู่เนาะ โอเคไปลุยกันดีกว่า มาแล้วมาแล้ววันนี้เราจะรอดกันไหมเนาะ <laughs> โอเคครับมาพร้อมเล่นละ ก็วันนี้แวะมาเล่นขำๆนะครับผมอย่าซีเรียสกันเนาะ ดูซิว่าวันนี้เราจะเจอเจ้าฆาตกรตัวใหม่หรือเปล่าเนาะ โอเคไปลุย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 มาแล้วมาแล้ว ไม่รู้ว่าวันนี้ stream จะค้างหรือเปล่านะ <laughs> พอดีเมื่อครั้งที่แล้วที่ stream ไปมัน กดไป stream พร้อมกันทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับผม ก็เลยช่วงท้ายๆนี้อาจจะค้างไปเนาะ วันนี้ก็ขอลงแต่ YouTube อย่างเดียวนะครับผม โอเคลุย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 วันนี้อาจจะมาสักตาสองตาเนาะ โอเคครับ โอ้โหมาถึงก็ยืนต่อหน้าเครื่องปั่นไฟเลย ใจเย็นครับผม จะเจอตัวอะไรเนี้ยเออโอ้โหเจอด็อกเตอร์ด้วย เอาละปั่นไฟก่อนเลย โอเคครับ เพื่อนเราโดนไปแล้วหนึ่งดอก <laughs> ยังไงยังไง The Doctor ก็เป็น เอ่อ killer ที่ชอบเล่นอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผม ก็เล่นง่ายนะ เอาสวัสดีเพื่อนโอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ย ไปไปลุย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  โอเคครับยังไม่พลาด ไอ้ยะล้มไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเบียดใจเย็น ขอเก็บของก่อนนะ วันนี้ภาพก็รู้สึกแหลกๆไปนิดนึงนะครับผม เน็ตไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้ โอเค ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปช่วยไปช่วย ไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้ The Doctor เลย มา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  มาแล้ว มาแล้ว แวบหลบก่อนสิ จะรออะไรเรา โอ๊ย โอ้โห ง่อยละง่อยละ ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น อือหือ อือหือจะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย เอ้ยโหโดดหน้าต่างไม่ได้ เอ้าวืดกันทั้งคู่ <laughs> ตาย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  สวยละสวยละ ความสวยมาเยือนอือหือ มีไม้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  โอ้โหโดนจนได้ <laughs> ไอ้ยะ ถึงก็เอาซะแล้ว ไอ้ยา <laughs> ช่วยด้วยครับช่วยด้วย <laughs> นู่นแล้วไปนู่นแล้ว ฮัลโหล เร็วลูกพี่ เฮ้ยลูกพี่มาสิ เอ้ย เอ้าโอ้โหกว่าจะมาได้มันก็มาถึงแล้วดิ อือหือ เออ เออหลบได้ครับ ไปแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหขอบคุณมากที่ช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งหลักตั้งสติก่อน อ่า ไม่ได้เล่นสนาน ยังไม่ค่อยผิวเท่าไหร่เนาะ อือหือยังหลอนอยู่ อ้าวล่วงไปอีกคน ใจเย็นครับใจเย็น โอเค ฮัลโหล โอ้โห มันรู้มันรู้เราหรือเปล่าเนี่ย ไปวิ่ง วิ่งเดี๋ยววิ่งดิวิ่ง ไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอ้โหหลอนหลอนเต็มสูบเลย โอ้ยหืม มันวิ่งย้อนสอนได้ด้วย โอ้โห ไม่ได้เล่นซะนาน อันนี้มันมี วนย้อนกลับได้ด้วย <laughs> โอเคครับมา เลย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  เอ้ย เอา ไปทำอะไรล่ะโอ้ โหเดี๋ยวนี้กล่องก็หมดแล้วเร็ว เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าช่วยกันคนละไม้คนละมือ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว โอเค อือหือยังจะโดนช็อตอีก โอ้โหเพื่อน ไปเปิดประตูจะเปิดประตูก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดให้มันในนี่ก่อน ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ โอเค ไปดิไปช่วยดิไปช่วยแล้ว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  เพื่อนมันวิ่งอยู่แล้ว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  เอาช่วยดิ โอ้ยโอ้ย แหมเบรกเอียดกันไม่ทันเลยเนี่ย อือหือ อืมเอาสิเอาสิ มามามา โอ้โห เอาเราไม่ช่วยแล้ว โถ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  อือหือ ความซวยมาเยือนแล้ว เอาไง <laughs> โอ้โห ขายมานี่ก่อนขายมานี่ก่อน เร็วเร็วเร็วโอ้โหเพื่อนตายโอ้โห ความซวยมาเยือนแล้วจะช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ย ไอ้เดี๋ยว <laughs> โอ้ นี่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  โอเคโอเคโอเคเฮ้ยตันอีก ไปแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน รอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย เอาโดนอีก สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆเลยนะครับ พอดียังไม่ได้ดูคอมเมนต์เนาะเดี๋ยวนะ กำลังโอ้โหเขาได้เข้าเข็มครับผม ไอ้อยากเปิดประตูเพื่อนร่วงไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอา โดนหิ้วไปแล้วไปไหนเนี่ย ฮัลโหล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  เฮ้ยเฮ้ยอ้อมไปก่อนอ้อมไปก่อน เอาไปล่วงอีกเวรกรรม มาแล้ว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 ไป ไปแล้วไปแล้วไปวิ่งสวนไปทำไมแล้ว โอ้โหยังจะโดนหลังอีก เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้โห ยังไงยังไงโอ้โหไม่น่าเลย เอาเพื่อนคานไปเร็ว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  ยังพอมีหวัง เอาไปไปมามาเรา สวย สวยแท้ เพื่อนรอดไปเนี่ย เพื่อนก็ไม่รอด <laughs> สวัสดีครับสวัสดีแฮปปี้ด้วยนะครับ สวัสดีที่เข้าแวะมาเข้ามาทักทายนะครับผม <laughs> ไม่รอดแล้ว <laughs> โอเคครับผมไปกันต่อครับ ลุยลุยลุย วันนี้เราจะเจอเจ้า killer ตัวใหม่ไหมเนาะ แม่เมื่อกี้นึกว่าเพื่อนจะรอด ช่วยไม่ทัน โอเคครับอ๋อนี่เรายังช่วยเพื่อนอีกคนนึง ไปครับผมลุยกันต่อครับผม perk ที่เอาไปก็ จะประมาณนี้นะครับผม ก็ชอบ สายซุ่มครับ <laughs> เซอร์จะให้ดู survive ซะหน่อย <laughs> โอเคไปลุยลุยลุย วันนี้เราต้องรอดให้ได้สักตาหนึ่งเนาะ วันนี้ก็อาจจะอยู่ถึงช่วงประมาณสักเกือบเกือบบ่ายนะครับ ก็แวะมาเล่นขำๆเนาะ เนื่องจากเกมนี้ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้ว เมื่อกี้ก็เกือบรอดแล้ว โอเค อืม ด่านนี้ซะด้วย ฮัลโหลเพื่อน อืมเจอตัวอะไรเนี่ย โอ้เจอแท็บปั๊บ ไงเอาไงไปปั่นฟันเลย เอ้ยอย่ายืนเฉยสิ ฮัลโหลฮัลโหล เอ้ย <laughs> โอ้โหเพื่อนเรายืนเฉยซะงั้น ตายแล้ว อ้าว ล่วงไปอีกหนึ่ง เฮ้ย โห ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ตานี้ โอ้โห ลงไปห้องใต้ดินอีกต่างหาก ตายแล้ว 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 ไปไปเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนกัน อ่าเพื่อนลงไปช่วยละ โอเค โอเค แล้วนี่ยืนเฉยเลยอ่ะ เวรกรรม อีกาบินซะแล้ว แล้วเราจะรอดไหมเนี่ยตานี้เนี่ยฮะ เอา ยังไงล่ะคุณ โอ้โห ตัวฟรีสองตัวเหรอเนี่ย ฮัลโหล รู้สึกว่าเริ่มค้างอีกแล้วนะเนี่ย ไม่ทราบว่า โอ บี เอส จะมีปัญหาหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะ เริ่มแหลกอีกแล้ว ขออนุญาตสักครู่นะครับผม รู้สึกว่าจะมีปัญหาครับผม ขออนุญาตสักครู่นะครับ เอาเดี๋ยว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 โอเค น่าจะหายค้างแล้ว แม่ชอบมีปัญหาเหลือเกินเล่นๆไปแล้ว สตรีมอยู่แล้วมันค้างเนี่ยครับผม โอ้อีกาบินหัวเลย อีกาบินไปหมดแล้ว รู้จะหายค้างหรือยังเนาะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม รู้สึกว่า เดี๋ยวยังเซตระบบ stream ยังมีปัญหาอยู่นะ <laughs> อ๋อขอบคุณมากครับผมที่ติดตามกันนะครับขอบคุณมากเลยครับ มีอะไรก็แวะมาทักทายกันได้นะครับผม เพื่อนเราโดนแขวนอีกแล้ว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น มาแล้ว รอวิ่งสิจะรออะไร มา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 ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว โลโล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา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  เอาไป ไปไป มานู่นแล้ว โล เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น <laughs> แป๊บนะครับผม อ่ามัวแต่อ่านคอมเมนต์ <laughs> เดี๋ยวนะใจเย็นนะใจเย็น อ๋อมันกระตุกนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ มันกระตุกนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเซตระบบแป๊บนึงนะครับผม กลับมาค้างอีกแล้ว โอเคเพื่อนมาช่วยพอดี มันกระตุกนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวขอไป setting สักครู่นะ แม่ มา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  ไอ้กระตุกหรือยังเนี่ย ก็ยังกระตุกเหมือนเดิมเนาะ แหมไม่สนุกเลยตาวันนี้ <laughs> สตรีมแล้วมันกระตุกนะครับผมเดี๋ยว จบตานี้เดี๋ยวจะขออนุญาตไปเซต ค่าใหม่ก่อนนะครับผม มาแล้ว มาแล้วไปสิ โอ้โห โดนจนได้